พบกับรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิกันอีกแล้วค่ะ คำว่าสัปปุริสธรรม7เป็นอย่างไร ตามมาฟังกันเลยค่ะ กระทู้ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ คือคำว่าสัปปุริสธรรม7ค่ะจำกันได้ไหมเจนจิก็เคยเล่าไปบ้างเนาะแล้วเจนจิก็ให้ทุกๆคนได้มีเทคนิคในการจำถ้าจำภาษาพระไม่ได้ภาษาบาลีไม่ได้ให้เปรียบเทียบเป็นคนแคระทั้ง7ไงคะเพราะว่าในเรื่องสโนไวท์และคนแคระมีทั้งหมด7คนเนาะสัปปุริสธรรม7ก็เหมือนกันค่ะมี7คำเช่นกันเอาเป็นว่ามันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการจดในการจำแค่นั้นเองค่ะและก็ทำความเข้าใจไปในตัวด้วยคำว่าสัปปุริสธรรม7เป็นธรรมะของคนดีและคนเก่งค่ะคุณขาเป็นธรรมะอีกหมวดหนึ่ง เรียกว่าหมวดของสัปปุริสธรรมเป็นธรรมะของสัตบุรุษค่ะมีทั้งหมด7ข้อ ข้อ1ค่ะคำว่าเหตุภาษาบาลีเรียกว่าธรรมัญญูตาคือคนรู้เหตุข้อ2คำว่าผลภาษาบาลีเรียกว่าอัตถัญญูตาคือรู้จักผลและข้อ3คำว่าตนภาษาบาลีเรียกว่าอัตตัญญูตาคือรู้จักตนดีว่าเป็นใครค่ะ ข้อ4คำว่าประมาณภาษาบาลีเรียกว่ามัตตัญญูตาก็คือเป็นผู้รู้จักประมาณการมาประมาณตนข้อ5การภาษาบาลีเรียกว่ากาลัญญูตาคือเป็นผู้รู้จักกาลเวลาค่ะ ข้อ6ค่ะคำว่าชุมชนภาษาบาลีเรียกว่าปริสัญญูตาคือรู้จักชุมชนนั้นๆค่ะส่วนข้อ7ข้อสุดท้ายคำว่าบุคคลภาษาบาลีเรียกว่าบุคลัญญูตาก็คือให้รู้จักเลือกคบคนนั่นเองค่ะทั้ง7ข้อนี้นะคะถ้าเราพยายามทำความเข้าใจให้ถูกต้องคนคนนั้นก็จะเป็นทั้งคนเก่งและคนดีจริงๆค่ะ คนที่รู้จักถึงคำว่าหมวดสัปปุริสธรรม7นี่นะคะก็จะรู้ว่า ควรจะทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างใดเมื่อใดแบบใดเท่าใดก็จะเท่ากับเป็นคนที่มีธรรมะของสัตบุรุษหรือคนดีและคนเก่งนั่นเองค่ะแต่คนทั่วๆไปก็ขาดธรรมะหมวดสัปปุริสธรรม7นี้แล้วไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสมสุดท้ายก็มากูก้องร้องตะโกนว่า เอ๊ะทำไมฉันทำดีถึงไม่ได้ดีนะ เจอแต่ความทุกข์ตลอดเลยฉันน่ะเป็นคนดีนะฉันมีเมตตานะแต่อย่างที่เจนจิพูดบ่อยๆค่ะว่าถ้าคุณมีเมตตาแบบไม่มีปัญญาคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยมันก็จะเกิดความไม่พอดีเกิดขึ้นค่ะคุณขา ทีนี้มันก็จะไม่มีใครเขาสนใจหรอกค่ะคุณถึงคุณจะกู่ก้องร้องตะโกนขนาดไหนเอาจริงๆนะคะมีแต่เขาจะแอบหัวเราะเยาะคุณลับหลังนะสิคะแต่แม้พอต่อหน้าก็ทำเป็นประจบประแจงพูดปลอบโยนไปอย่างนั้นนะคะแต่ในใจเนี่ยสมน้ำหน้าเรา คนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้รับการฝึกจิตขัดเกลาใจนะคะแต่ถ้าคนที่ฝึกจิตขัดเกลาใจมาเขาก็จะ สงสารคุณเมตตาคุณด้วยความเห็นใจจริงๆค่ะ เพราะนั่นแหละค่ะมันมีสาเหตุมาจากคุณไม่เข้าใจในสัปปุริสธรรม7แต่ที่คุณมากู่ก้องร้องตะโกนว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีเจอความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลยนั่นมันก็มีสาเหตุมาจากเพราะว่าคุณไม่เข้าใจในธรรมะหมวดสัปปุริสธรรม7หรือ เทคนิคง่ายๆเนาะเจจิให้เรียกว่าคนแคระทั้ง7อย่างแท้จริงไงคะซึ่งสัปปุริสธรรม7เนี่ยจริงๆมันไม่ยากเลยนะคะ คุณจำภาษาบาลีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จำแค่ภาษาไทยที่เป็นคำสั้นๆเท่านั้นเองมันมีแค่7คำเองค่ะคุณขาจำไว้เลยค่ะคนแคระทั้ง7มีเหตุผลตนประมาณการชุมชนและบุคคลไม่ต้องไปจำภาษาบาลีให้มันปวดเหตุปวดขมับนะคะ ถ้าเรานำทั้ง7คำนี้มาปฏิบัติในชีวิตของเราอยู่เป็นนิจสินเลยอยู่บ่อยๆอย่างที่เจนจิบอกค่ะภาวนามยปัญญาฝึกฝนเพื่อพัฒนาตัวเองบ่อยๆนำ หมวดธรรมะข้อนี้แหละค่ะสัปปุริสธรรมมาฝึกฝนด้วย ชีวิตของคุณก็จะเจริญงอกงามแล้วก็จะไม่ค่อยเจอความทุกข์ทุกข์ของคุณก็จะลดน้อยลงค่ะ ให้คุณนำธรรมะหมวดสัปปุริสธรรม7ปฏิบัติไปพร้อมๆกับธรรมะ3หมวด12ข้อที่เจนจิก็เคยเล่าเอาไว้บ้างแล้วแต่เดี๋ยวจะมาทวนให้นิดนึงที่มีหมวดพรหมวิหาร4มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหมวด อิทธิบาท4มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา และหมวดสังคหวัตถุ4มีทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานะตัตตา4หมวดนี้ค่ะถ้าคุณฝึกปฏิบัติบ่อยๆด้วยความเพียรพยายามรับรองค่ะชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะเกิดความพอดีเกิดความสมดุลในชีวิต คุณทำอะไรคุณก็จะทำด้วยความพอดีพอดีไม่เวอร์เกินไปอย่างที่ภาษาวัยรุ่นชอบพูดบ่อยๆค่ะว่าอย่าเวอร์อย่าเวอร์นะคะคุณขา เพราะถ้าคุณมีความรู้คู่ปัญญานะคะ ตัวปัญญาเขาก็จะบอกกับเราค่ะว่า ถ้าปัญญาที่ล้ำลึกเหลือกำหนด มันก็ไปกำหนดในเรื่องที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเร้นปิดบังอำพราง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ตัวที่5จำกันได้ไหมคะเจนจิเล่าไว้บ่อยๆเลย ตัวนี้ล่ะค่ะที่ทำให้ คนหลายๆคนชีวิตของหลายๆคนมืดมนอนธการ กงกงกันเป็นว่าเล่นเลยล่ะค่ะ แม่เวลาหมดอีกแล้วค่ะคุณขาเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะมาขออธิบายเพิ่มเติมกับธรรมะหมวดสัปปุริสธรรม7หรือเทคนิคง่ายๆนะคะเจนจิให้เรียกว่าคนแคระทั้ง7กันอีกสักนิดนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจเช่นเคยค่ะ please ทุกๆคลิปเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะท่านไหนมีข้อคิดเห็นเป็นอย่างไรสอบถามกันเข้ามาได้เจนจิตอบได้เจนจิก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะไปค้นหาข้อมูลเพื่อมาตอบให้ฟังกันเพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันค่ะคุณขาไม่ต้องเครียดกันเจนจิบอกแล้วรายการของเจนจิสบายสบายบันเทิงเชิงเรียนรู้ค่ะคุณขาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ